อ้าวกินข้าว
ลืม
ลืมเหรอ
กรอบมากอ่ะ
ฮะ
กรอบมากอ่ะ
ไก่
กรอบมาก
ไก่กรอบเหรอโอ้
ใช่
ไก่กรอบมากมาก ลืมมาสั่น ต้องได้ กระตุ้นเอา ทอดแม่เพิ่นทอดไก่ให้ ดูห่างๆนะ เฮ้ย
เด็ก
การบ้านทำเสร็จหรือยังลูก นี่พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะ
ได้ไปเล่นกับเฮตตี้
การบ้านหนูทำเสร็จแล้วใช่ โอเค
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย เอา พอดีดอกมาแล้ว มาลุกขึ้นมากิน
เมื่อไหร่จะมีดอกมะลิ
ฮะ
เมื่อไหร่จะได้
โอ้ยเดี๋ยวแม่ซื้อให้ วัน
หนูอยากได้เมียหนูอยากได้เมียใหม่ชื่อว่าแม่มะลิ แม่มะลิตายยัง
แม่มะลิ แม่มะลิตายแล้ว
ไปอยู่บนสวรรค์
หนูเห็นเหรอ
แต่ย่าเพ็ญกับตาแบ้ง
เออกับย่าเพ็ญกับตาแบ้งหนูเห็น เหรอ
เพราะว่าหนูไปอยู่ กับใครนะ
กับใคร
กับแม่มะลิ
โอ้ย
ใช่ไหม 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 ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ ทำไมบ้านเราเหมือนสีฟ้าฟ้า
เอา เพราะบ้านเราไฟฟ้ามันสีฟ้า หนูรู้จักแม่มะลิด้วยเหรอ โอ้
เพราะว่าหนูแอบดูพ่อ
แอบดูแอบดูไหน เอากินข้าว กินข้าว
พ่อตั้งแต่พ่อไฟช็อต ที่อยู่บ้านแม่มะลิ พ่อได้ไปพ่อ แม่มะลิได้ไปเยี่ยมพ่อไหม ใครมาเยี่ยมบ้าง
เยี่ยมที่ไหน
เยี่ยมที่โรงพยาบาลที่พ่อโดนไฟช็อตนะ
ไม่มีใครมาเยี่ยมเลยเขาตายหมดแล้ว เฮ้ย น้ำหกอีกแล้ว โอ้ย เอากระดาษทิชชู่มาเร็ว นะ พอเช็ดให้แล้วกิน หนูเคยไปไหว้ไหม
ไหว้อะไร
ไหว้
ไหว้อะไร ไหว้อะไรอ่ะ อยากรู้
ใครไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลพ่อไม่รู้ หนูเหรอหนูได้ไปเยี่ยมพ่อด้วยเหรอ
ตอนหนูโต
ที่ไหน
หนูขับรถเอง
ขับรถอะไร ขับรถอะไร ขับรถอะไร
มัน ขับรถใหญ่
รถใหญ่รถอะไรอะ
เตรียมเสื้อผ้าไปนอนกันกับพ่อ
ไปนอนที่ไหน
ที่โรงพยาบาล
พ่อเป็นอะไรถึง
ตอนพ่อโดนไฟช็อตอะแม่
โอ้
หนูไปเยี่ยมพ่อ แล้วก็นอนกับพ่อที่โรงพยาบาลไง จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้พ่อโดนไฟช็อตแล้วสมองพ่อ เสื่อม กินข้าว พ่อจำนี่ยังไม่ได้เลย
จำเลย
จำนี่ยังไม่ได้แล้วอย่าไปทำเดี๋ยวมันจะหก เดี๋ยวแม่แพ้จะด่านะ
ไม่หกหรอก ดูได้เฉย
กินข้าวได้กี่คำแล้วนี่
ไม่รู้
กินอีก
ไม่เอา
เอา
ถอยอ่ะ
กินอีกกินอีก
ไม่เอา
เอาแม่เนี่ยกินข้าวหลายแล้วบ่นี่ ฮะ ไปแล้ว ข้าวเหนียว กับแม่เพิ่นทอดไก่ให้กินหลายคำแล้วล่ะ นี่นะ แม่เพิ่นปั้นให้
ป้านานามานี่
เอาป้านานามานี่
ลงมา ลงมาจากบ้าน วันนี้หนูแปลกๆ
เพื่อนหนูเหรอ
ไม่ใช่ไก่อะมันเสียงดัง ไก่มันเสียงดัง
ไก่อะไร
ไก่ของลุงได้
มันเสียงดังเหรอ
ใช่
หน้าผากโดนอะไรแดงๆอ่ะ
ไม่รู้ น่าจะเป็นยุงละมั้ง ช่วงนี้มียุงเยอะ
หืม
ช่วงนี้มียุงเยอะ
เป็นทำไมมียุงเยอะ
ไม่รู้จับแบบนี้ก็ได้
อุ้ยจับแบบนั้นก็ได้เหรอ
ใช่
โอ้
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยอาบ จะอาบไหมล่ะ
เมื่อคืนหนูใส่ชุดนี้นอนนะ จริง
<laughs> เหรอ
ใช่ป้านานา
อืม
หนูใส่ชุดนี้นอนหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลย มีแต่มัดผม มัดผมหวีผม
อืมอืม
แต่เช้าอะไหม
อืม หน้าผากเป็นรูนอะไรเนี่ยทำไมมัน
ยุงกัด
เหมือนกับมันบวมบวม
อ๋อ รู้แล้ว
อ๋อมันเป็นฉี เนี่ย
ไหน หนูเป็นเห็ดตรงเนี้ย
อืม โอ้
หนูยกได้
เขียวว่องพีเด
ลงมา เมื่อกี้ปั่นไม่ได้เลย
ไปพี่น้อง นี่เนี่ยแล้วก็ถามนั่นละแล้วเห็น รูป แม่มะลิเราเปิดมึงในคลิปเก่าแล้วก็เห็นแล้วก็ ถามว่าคนนี้ใครแล้วก็ถาม แฟนเก่าพ่อว่า
แฟนของพ่อ อันนั้นแฟนไหนของพ่อนั่นเองพ่อไปเอากล่อง
กล้อง
ขวดน้ำแบบ คุโรมิมาให้หน่อยสีม่วงๆน่ะ
จ้ะโอเค
เดี๋ยวหนูไปด้วย
จ้ะ
ปะ ข้างบนสุดเลยไหม
เดี๋ยวเก็บข้าวก่อนหนูอิ่มหรือยัง ไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมไปดู ที่ช่องวันแม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย แล้วอย่าลืมไปถ่ายรูปกับหนูด้วยนะคะบาย หนูแต่งตัวสวยมาก